เกษตรกรส่วนใหญ่ รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย หมุนเงินไม่ทัน ขาดโอกาสในการลงทุน และขยายผลผลิตทางการเกษตร จากต้นทุนทางการเกษตรที่สูงขึ้น ทั้งค่าอุปกรณ์ต่อพ่วง ค่าอะไหล่ และค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงสินค้า เพื่อเพิ่มทางเลือกและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องเกษตรกร สยามคูโบต้าลีสซิ่งขอเสนอบริการสินเชื่อรูปแบบใหม่สำหรับงานซ่อมบำรุง เครื่องจักรกล และซื้ออะไหล่ของคูโบต้า ด้วยรูปแบบสินเชื่อที่เลือกได้เองตามความต้องการ กับสินเชื่อเติมฝัน และสินเชื่อรถเติมสุข สินเชื่อเติมฝัน ช่วยลดภาระการจ่ายเงินก้อน สมัครง่าย ไม่ต้องใช้หลักประกัน วงเงินสูงสุด 100,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำสุด 0.58% ต่อเดือน ผ่อนชำระแบบรายเดือน นานสูงสุด 24 เดือน สินเชื่อรถเติมสุข เลือกผ่อนได้ตามใจ เพียงใช้เล่มทะเบียนสินค้าคูโบต้าที่จดทะเบียนไม่เกิน 10 ปี และมีชื่อสกุลเดียวกับผู้ขอสินเชื่อ วงเงินสูงสุดถึง 300,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 36 เดือน เลือกจ่ายได้ไม่ว่าจะจ่ายแบบรายเดือน หรือรายปีละ 2 ครั้ง โดยดอกเบี้ยต่ำสุด 0.54% ต่อเดือนเท่านั้น ให้เกษตรกรมั่นใจ คลายกังวล กับการขอสินเชื่อจาก SKL เพราะถูกกฎหมายและดอกเบี้ยต่ำ มีเงินหมุนเวียนเพื่อการประกอบอาชีพ ไม่ต้องพึ่งพาดอกเบี้ยนอกระบบ โดยมีดอกเบี้ยสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด สยามคูโบต้าลีสซิ่งพร้อมเคียงข้างพี่น้องเกษตรกร สนใจสมัครสินเชื่อเติมฝัน และสินเชื่อรถเติมสุข สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์สยามคูโบต้าลีสซิ่งโทร 1317 หรือติดต่อร้านผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้าน